ความฝันของตัวเองมาโดยตลอดความฝันของดิฉันคืออยากให้ลูกกินเต้าแต่ฉันไม่ ตายค่ะฟ้าร้อง ฟ้าร้องนะคุณแม่ขานะคะคือฉันนะอยากให้ลูกกินเต้าแต่คือความฝันของฉันนะสิ้นสุดมาลายแค่ลูกหนึ่งเดือนฉันต้องผันตัวกลายมาเป็นคุณแม่นักปั๊มเหนื่อยหืดขึ้นคอนะคะเนาะฉันเป็นพยาบาลเนี่ยฉันต้องปั๊มนมและฉันต้องกลับมาทำงานใช่ป่ะฉันขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกเช้าบ่ายดึกเช้าบ่ายต่อเช้าดึกต่อเช้าบ่ายต่อเช้าดึกต่อเช้าดึกต่อเช้าบ่ายฉันมีคติว่าต่อให้ฉันมาทำงานขึ้นเวรฉันมาดูแลลูกให้กับชาวบ้านคนอื่นเขาแต่ลูกฉันจะต้องสตรองลูกฉันต้องได้กินนมแม่ฉันมาขึ้นเวรนะทุกวันทุกเวรฉันจะต้องมีนมกลับไปฝากลูกฉันฉันทำแบบนี้มาเสมอตลอดต่อเนื่องจนเพื่อนร่วมงาน <laughs> ฟ้าร้องค่ะฟ้าร้องฉันพูดความจริงค่ะฟ้าอะไรเอ่ยนะคะเนาะเออท่านจะได้รู้ว่าเออฉันพูดความจริง <laughs> นะคะคือฉันอะเป็นคนที่แบบว่าบ้าคลั่งเรื่องนมแม่มากฉันปั๊มนมให้ลูกฉันกินเจ็ดปีค่ะสาวนะคะเนาะดังนั้นคือถ้าเธอนะคะอยากสำเร็จนมแม่นะคะเธอมาเจอคนบ้านมแม่เหมือนกันกับฉันเธอสำเร็จนะคะแน่นอนสวยนะคะเนาะแล้วคือฉันเป็นผู้หญิงแบบลู่สู้ลุยเธอรู้ใช่ปะฉันทำงานแล้วฉันเป็นเสาหลักของบ้านใช่ปะคือแบบงานการพยาบาลนี่ฉันก็เดือดช่ำนะคะเนาะงานในเรื่องของการให้นมลูกฉันก็ช่ำหาเงินฉันก็หาเก่งอย่างนี้ค่ะคุณแม่ขานะคะเราจะเป็นคนนั้นไปด้วยกันกับคุณแม่ขานะคะโอเคไหมเอ่ย